นคันโนฮิโตะคนที่ถือตราประทับตำนานต้องห้ามจากญี่ปุ่น ที่ไม่ควรถูกกล่าวถึงในยามค่ำคืนเรื่องเล่าที่หมู่บ้านนิงเรในจังหวัดโทชิงิมีบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มาเกือบ สี่สิบ ปีไม่มีใครรู้ว่ามันถูกทิ้งร้างเพราะเหตุใดรู้เพียงว่าเจ้าของบ้านคนสุดท้ายคือชายวัยกลางคนผู้ทำงานเป็นเสมียนประจำศาลาว่าการหมู่บ้านเขามักจะนั่งก้มหน้าเงียบๆในห้องแคบๆที่ชั้นสองไม่ออกไปไหนและชาวบ้านเรียกเขาลับหลังว่าอินคันโนฮิโตะหรือคนที่ถือตราประทับเพราะเขามีตราประทับไม้สีดำเข้มที่ไม่ยอมหาย ห่อใครแต่ต้องแม้แต่ภรรยาตัวเองว่ากันว่าตราประทับนั้นไม่ใช่ตราใช้ราชการแต่เป็นอินคันสาบานวิญญาณเรฮันซึ่งเป็นตราประทับต้องสาปในตำนานโบราณเชื่อกันว่าเป็นตราที่ทำให้คำสัญญากับวิญญาณหรือสิ่งเหนือธรรมชาติเป็นจริงโดยไม่มีเงื่อนไข และเมื่อใช้ไปแล้ววิญญาณจะตามติดผู้ใช้ไปตลอดกาลสิ่งที่เกิดขึ้นวันหนึ่งภรรยาของเขาหายตัวไปชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นว่า ในตอนกลางคืนมีแสงเทียนจางๆลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นสองและได้ยินเสียงกระซิบเหมือนการเจรจาทั้งที่ในบ้านนั้นไม่มีใครอาศัยอยู่แล้วเรื่องราวค่อย หาให้เลวร้ายลงเมื่อลูกชายของครอบครัวที่ย้ายมาอยู่ใกล้บ้านร้างเริ่มพูดคุยกับคุณลุงที่ถืออินคันสีดำ เขาบอกว่าลุงให้เขาทำลายสิ่งที่เรียกว่าตราทดแทนในฝันเด็กชายเริ่มพูดจาแปลกๆและเขียนตัวอักษรโบราณลงบนฝาผนังบ้านจนกระทั่งคืนหนึ่งเขากรีดนิ้วตัวเองแล้วเอาเลือดมาป้ายลงบนกล่องไม้ปริศนาในห้องเก็บของรุ่งเช้าเด็กคนนั้นหายไปเหลือไว้เพียงกล่องไม้ที่มีตราประทับครึ่งหนึ่งจมหายอยู่ในเลือดแห้งๆความเชื่อจากตำนานว่ากันว่าผู้ใดที่พบกับอินคันโนฮิโตะและรับตราประทับจากเขาจะถูกบังคับให้ทำพันธสัญญากับ บอสิ่งลี้ลับบางอย่างซึ่งอาจเป็นยมทูตผีเฝ้าประตูหรือวิญญาณเก่าแก่ที่เคยถูกผนึกไว้ในสมัยเอโดะคำสัญญานั้นจะเป็นสิ่งที่ตนเองต้องการมากที่สุดแต่จะแลกมาด้วยสิ่งที่ตนเองผูกพันที่สุดไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นยังอยู่หรือไม่แต่ผู้ที่เดินผ่านบ้านร้างในเวลากลางคืนอาจเห็นชายเงาๆที่ถือกล่องไม้เล็กๆพร้อมตราประทับสีดำ และถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบว่าขอให้ช่วยกดตรานี้ที่ได้ไหมอย่าตอบอย่าหันกลับไปเพราะคุณอาจจะกลายเป็นอินคันโนฮิโตะคนต่อไปกดติดตามไว้เลยเพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้วแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการ ฟังมากกว่าการเห็น อากาอิมิสะรอยเลือดบนเสื่อทาทามิตำนานผีญี่ปุ่นสยองขวัญแนวจิตหลอนจากสมัยเอโดะ ห้ามพลิกเสื่อผืนนั้นเด็ดขาดไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรจากใต้พื้นก็ตามคำเตือนของผู้ดูแลศาลเจ้าร้างในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งของจังหวัดอากิตะมีบ้านเก่าทรงญี่ปุ่นดั้งเดิมซ่อนอยู่ในป่าลึก บ้านนั้นถูกปิดตายมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ด้วยข่าวหรือเรื่องเสียงลากบางอย่างใต้พื้นยามค่ำคืนและรอยเลือดที่ไม่มีวันหายไปแม้จะทำความสะอาดกี่ครั้งก็ตามชื่อของหญิงสาวที่ผูกพันกับรอยเลือดนั้น คืออากาอิมิสะหญิงสาว ในตระกูลซามูไรผู้สูงศักดิ์ที่มีความงาม เป็นที่เลื่องลือแต่กลับมีชะตากรรมที่ถูกลืมเลือน และปิดบังต้นต่อตำนานอากาอิมิสะเป็นบุตรสาวคนเดียวของเจ้าเมืองในยุคเอโดะเธอถูกมั่นหมายกับขุนนางหนุ่มคนหนึ่งแต่ในใจของเธอกลับหลงรักชายยากจน ที่เป็นเพียงคนส่งสารของศาลเจ้าเมื่อข่าวรักต่อ องค์ห้ามรั่วไหลไปถึงบิดาเธอถูกสั่งกักบริเวณไว้ในห้องหนึ่งของเรือนหลังในซึ่งปูด้วยเสื่อทาทามิสีเขียวขาวคืนวันผ่านไปด้วยความโดดเดี่ยว จนคืนหนึ่งเกิดเสียงร้องไห้ดังขึ้นจากห้องนั้น พร้อมกับรอยเลือดกว้างกลางห้อง ร่างของมิสหายไปไม่มีใครพบศพของเธอไม่มีแม้แต่หลักฐานว่าเธอตาย หรือหนีแต่หลังจากคืนนั้นทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีเสียงเคลื่อนไหวใต้พื้นเสื่อดังขึ้นพร้อมกับรอยเลือดที่ค่อยๆซึมขึ้นมาบนเสื่อผืนเดิมแม้จะเปลี่ยนเสื่อใหม่กี่ครั้งมันก็กลับมาผุดขึ้นเหมือนเดิมเสมอคำสาปของมิสมีบันทึกหลักของผู้เฒ่าในหมู่บ้านว่าเสื่อทาทามิผืนนั้นถูกสร้างขึ้นจากฟางที่ผสมเส้นผมของมนุษย์และซ่อนซากบางส่วนของหญิงสาวไว้ภายในมิสะไม่ได้ตายแบบธรรมดาแต่ถูกฝังทั้งเป็นใต้พื้นเรือนหลังนั้นโดยพ่อของเธอเองเพื่อกลบเกลื่อนความอับอายที่บุตรสาวหลงรักชายสามัญชนผู้ใดที่เดินเหยียบลงบนเสื่อผืนนั้นโดยไม่ไหว้ขอขมาจะได้ยินเสียงกระซิบจากใต้เท้าหนาวฉันหนาวเหลือเกินจากนั้นในคืนนั้นเองเขาจะฝันถึงหญิงสาวหน้าซีดเผือดก้มหน้าซ่อนผมยาวปิดตาเดินลากชุดขาวเปื้อนเลือดเข้ามาหาและกระซิบถามคุณได้เห็นรอยเลือดฉันไหม หากผู้ฝันไม่ตอบหรือพยายามหนีเสียงครวญจากใต้เตียงจะดังขึ้นต่อเนื่องเป็นเจ็ดคืนจนกระทั่งเช้าวันที่แปดผู้ฝันจะถูกพบเป็นศพจมเลือดอยู่บนเสื่อทาทามิรอยเลือดในรูปหญิงสาวกำลังคลานขึ้นจากพื้นศาลเจ้าที่ไม่มีชื่อว่ากันว่าณปลายทางป่าที่เรือนนั้นเคยตั้งอยู่ยังมีศาลเจ้าร้างหลังเล็กๆที่ชาวบ้านไม่กล้าเรียกชื่อเพราะใครที่ออกเสียงชื่ออากาอิมิสะดังก้องในป่านั้นจะได้ยินเสียงเสียดแทงจากพื้นดินตามมาและเกิดรอยเลือดบนฝ่ามือ โดยไม่มีบาดแผลใดๆมีผู้กล้าบางคนพยายามพลิกเสื่อผืนนั้นเพื่อพิสูจน์ความจริงแต่ไม่มีใครได้กลับออกมาพร้อมสติครบถ้วนบางคนหายสาบสูญบางคนหัวเราะคิกคักอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชมาจนถึงทุกวัน อันนี้คำเตือนจากผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวคืออย่าเรียกชื่อเธอออกมาและจงอย่าเหยียบเสื่อผืนนั้นตอนกลางคืนเด็ดขาดแม้แต่เสียงเรียกที่อ่อนหวานก็อย่าขานรับเพราะเสียงนั้นอาจไม่ใช่คอนอกดติดตามไว้เลยเพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้วแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ศาลาว่างในคืนที่ ยี่สิบเก้า ตำนานญี่ปุ่นต้องห้ามที่ไม่ควรถามหาความจริงในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งริมเชิงเขาอากิชิมะมีศาลาไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ข้างสุสานเรียกกันว่าศาลาอุเอโนะคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าศาลาหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้พระหรือชาวบ้านใช้เป็นที่พักในพิธีส่งดวงวิญญาณในช่วงเทศกาลโอบงแต่มีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านทุกคนรู้และห้ามพูดถึงห้ามเข้าไปในศาลาในคืนที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนใดก็ตามเพราะคืนนั้น ไม่มีใครอยู่ในศาลาถึงแม้คุณจะมองเห็นคนอยู่ก็ตามเหตุการณ์แปลกเริ่มต้นในฤดูร้อนปีโชวัตที่ ยี่สิบสอง พระหนุ่มจากวัดข้างเคียงชื่อทาเคโอะ เดินทางมาช่วยงานส่งดวงวิญญาณให้ศพไร้ญาติเขาไม่รู้กฎของหมู่บ้านและเมื่อถึงคืนที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนเจ็ดเขาเลือกนอนพักที่ศาลาแห่งนั้นด้วยความเหนื่อยล้าเขามองเห็นเงาคนแก่ผมหงอกยืนรออยู่หน้าศาลา ท่านต้องการอะไรหรือเปล่าขอรับ พระหนุ่มถามชายแก่เพียงยิ้มแล้วเดินเข้ามาในศาลาทาเคโอรู้สึกหนาววูบทั้งที่เป็นคืนฤดูร้อนเขาหลับไปพร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาศาลานี้ไม่มีใครอยู่แต่เจ้ากลับอยู่ในนี้เสียแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นศาลาว่างเปล่าไม่มีแม้แต่รอยเท้าทว่าใต้พื้นไม้กลับพบรอยเลือดไหลลงไปเป็นทางไม่มีใครพบพระทาเคโออีกเลยแม่เฒ่าคนหนึ่งกล่าวว่าทุกๆยี่สิบเก้าคนที่เข้าไปในศาลานั้นในคืนที่ยี่สิบเก้าจะไม่ออกมาในฐานะมนุษย์อีกความเชื่อที่ซ่อนอยู่ชาวบ้านเชื่อว่าศาลานี้ไม่ได้อยู่ในโลกของเราเสมอไปแต่ในคืนที่ยี่สิบเก้ามันจะเคลื่อนตัวไปยังแดนที่เต็มไปด้วยเงาสิ่งที่มองเห็นว่าเป็นคอนอคือสิ่งที่พยายามเลียนแบบมนุษย์และจะเลือกเหยื่อที่มองเห็นมันก่อนเป็นคนแรกคำเตือนสุดท้ายหากคืนใดคุณเดินผ่านศาลาเก่าในหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วเห็นเงาคนยืนอยู่ในนั้นอย่าทักอย่าจ้องอย่าถามว่ามีใครอยู่ไหม เพราะคุณจะได้ยินคำตอบว่าไม่มีใครอยู่แต่เรากำลังรอใครบางคนอยู่ต่างหากกดติดตามไว้เลย เพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้วแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ตำนานยูกิอุรามิฮิแมนเมื่อหิมะใช่เพียงความหนาวเย็นแต่คือคำสาปของหญิงที่ตายทั้งแค้นณหมู่บ้านยูกิยามะที่ตั้งอยู่ลึกในภูเขาทางเหนือของญี่ปุ่นมีตำนานที่ผู้คนพยายามลืมแต่หิมะกลับไม่ยอมให้มันถูกลืมในสมัยเอโดะมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ายูกิเธอเป็นลูกสาวของช่างหิมะประจำหมู่บ้านมีความงามเย็นเยียบราวหิมะที่ปกคลุมยอดเขายูกิถูกหมายปองโดยลูกชายของโชยะหัวหน้าหมู่บ้านซึ่งเป็นชายหยาบกร้านและเอาแต่ใจแต่ยูกิกลับมีใจให้ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อฮารุมะช่างแกะสลักน้ำแข็งผู้ยากจนเมื่อข่าวรักของ ทั้งคู่แพร่กระจายโชยะโกรธมากเขาจับฮารุมขังคุกและกล่าวโทษว่าเขาขโมยของจากศาลเจ้าท่ามกลางหิมะที่เริ่มตกหนักโชยะสั่งให้ฮารุมะถูกประหารท่ามกลางลานหิมะยูกิพยายามขอร้องแต่ถูกขับไล่เธอจึงปีนเขาไปยังศาลเจ้าหิมะแห่งคำสาปที่ถูกห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ภายในศาลเจ้ายูกิคุกเข่าหน้ารูปปั้นเทพหิมะและอธิษฐานทั้งน้ำตาหากเทพเจ้ามีจริงได้โปรดฟังเสียงแห่งความแค้นของข้าขอยกวิญญาณให้แก่หิมะ ขอให้ทุกเกล็ดกลายเป็นมีดแห่งความตายคืนนั้นหิมะตกหนักเป็นประวัติการลมหนาวปะทะราวใบมีดทั่วหมู่บ้านแข็งตายภายในข้ามคืนยูกิเองก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่ร่างของฮารุมกลับพบถูกฝังในหิมะดวงตาเบิกกว้างรอยยิ้มแฝงความสงบตั้งแต่นั้นมาทุกๆปีหากหิมะตกในวันเดียวกับคืนที่ฮารุมะตายจะมีหญิงชุดขาวเดินท่ามกลางพายุหิมะ เธอจะเคาะประตูบ้านทีละหลังหากมีใครเปิด จะพบเพียงเงาเย็นเยือกกับรอยเท้าหายไปในหิมะผู้รอดชีวิตเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเจ้ารู้จักคำว่าแค้นจนลมหายใจกลายเป็นหิมะ หรือไม่ข้อห้ามของหมู่บ้านยูกิยามะห้ามพูดชื่อยูกิในวันที่หิมะตกห้ามเปิดประตูหากมีเสียงเคาะในคืนหิมะหนักห้ามใส่ชุดขาวทั้งหมด ในฤดูหนาวเพราะเธออาจคิดว่าเจ้าคือเหยื่อที่รอให้เอาคืน ตำนานยังกล่าวว่า หากมีคนร้องไห้ให้เธออย่างแท้จริงในหิมะแรกของปียูกิอุรามิจะได้ไปสู่สุคติแต่จนถึงวันนี้ไม่มีใครกล้าร้องไห้ให้เธออีกเลย กดติดตามไว้เลยเพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้ว แค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ตำนานยาโซกาเมะกระดิ่งผูกคอทั้งแปดในยุคเอโดะตอนปลายมีหมู่บ้านหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกของแคว้นฮิดะหมู่บ้านนี้มีประเพณีอันประหลาดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงผู้หญิงคนใดที่เกิดมามีดวงตาข้างซ้ายสีจางกว่าข้างขวาจะถูกเรียกว่ายาโซกาเมะ หรือหญิงแปดกระดิ่งเมื่อเด็กหญิงที่มีลักษณะเช่นนั้นอายุครบสิบสามปีจะถูกนำตัวไปที่ศาลเจ้าร้างกลางป่าเพื่อทำพิธีผูกกระดิ่งแปดใบไว้รอบคอเป็นกระดิ่งโบราณทำจากทองสำริดส่งเสียงแหลมใสหากเสียงกระดิ่งดังขึ้นพร้อมกันทั้งแปดจะเชื่อว่าเป็นสัญญาณของวิญญาณดึกดำบรรพ์ที่กำลังมองหาเจ้าสาวจากโลกมนุษย์ว่ากันว่ายาโซกาเมะคนแรกคือเด็กสาวนามว่าโฮซึเมะ เธอเป็นเด็กเงียบๆมีดวงตาสีไม่เท่ากันพออายุครบสิบสามปีเธอก็ถูกทำพิธีและหายไปในป่าไม่มีใครพบศพของเธอแต่ในคืนวันพิธีมีคนได้ยินเสียงกระดิ่งดังมาจากป่าลึกเสียงแหลมแทรกเข้ามาในความฝันทำให้คนในหมู่บ้านนอนไม่หลับหลังจากนั้นทุกๆแปดปีหากไม่มีเด็กหญิงที่มีตาไม่เท่ากันเกิดมาหมู่บ้านจะต้องสร้างยาโซกาเมะขึ้นมาหนึ่งคนโดยเลือกเด็กหญิงหน้าตาสวยที่สุดในหมู่บ้านและควักตาซ้ายของเธอออกความสยองที่ตามมามีบันทึกโบราณกล่าวไว้ว่าผู้ที่เคยได้ยินเสียงกระดิ่งของยโซกาเมะในป่าจะต้องเสียการได้ยินชั่วคราวและหลังจากนั้นแปดวันจะถูกลากเข้าสู่ความฝันที่ไม่สามารถตื่นได้อีกร่างของยโซกาเมะจะไม่มีวันเน่าเปื่อยเธอถูกกล่าวขานว่าเป็นเจ้าสาวของภูกระดิ่งที่เฝ้าประตูโลกหลังความตายด้านตะวันออกนักบวชที่พยายามหยุดพิธี ที่เคยพยายามแอบขโมยกระดิ่งไปเผาแต่กลับถูกพบเป็นศพในวันรุ่งขึ้นแขวนคออยู่กลางศาล เจ้าด้วยกระดิ่งแปดใบแทนเชื่อคำสาปของกระดิ่งทั้งแปดเสียงกระดิ่งในตำนานนี้เชื่อกันว่าไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงที่สามารถปลุกให้ยาโซกาเมะตื่นจากอีกโลกหนึ่งได้หากมีใครก็ตามในยุคปัจจุบันได้กระดิ่งแปดใบนี้มาครบและผูกไว้รอบคอหุ่นผู้หญิงในคืนเดือนดับจะเรียกเธอกลับมาหากเธอกลับมาแล้วจะไม่มีใครในหมู่บ้านได้หลับอีกเลยกดติดตามไว้เลยเพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้วแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามมน นี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น คุซาเนริ ย่ารัตตีนผีตำนานต้องห้ามจากยุคเอโดะหมู่บ้านอาโอบะอันห่างไกล ในจังหวัดยามานาชิมีตำนานต้องห้ามที่ไม่ถูกพูดถึงมานานหลายร้อยปีตำนานของคุซาเนริพืชพันธุ์โบราณที่ไม่ได้เติบโตขึ้นเพียงด้วยแสงแดดและน้ำฝนแต่งอกเงยจากพลังอาฆาตและดวงวิญญาณของผู้ตายที่ไม่ได้รับการสังเวยต้นกำเนิดของหญ้าหญ้าคุซาเนริมักขึ้นอยู่รอบๆพื้นที่ที่มีการตายผิดธรรมชาติเช่นป่าฆ่าตัวตายสุสานที่ลืมชื่อหรือแม้แต่ลานประหารเก่าว่ากันว่าใครที่เหยียบหญ้านี้เข้าโดยไม่ได้ขออนุญาตจะได้ยินเสียงกระซิบจากใต้ฝ่าเท้า และทันทีที่เดินไปต่อเท้าจะเริ่มหนักขึ้น เรื่อยๆเหมือนโดนรัด ด้วยเถาวัลย์ที่มองไม่เห็นพิธีกรรมลับของหมู่บ้านในสมัยเอโดะชาวบ้านอาโอบารู้ถึงพลังของหญ้านี้ดีพวกเขาจะไม่เหยียบมันเด็ดขาด และมีพิธีกรรมหนึ่งชื่อว่าโซเทนโคแปลว่าสะบัดฟ้าไล่เงา ซึ่งจะทำทุกปีในคืนพระจันทร์สีเลือดโดยพาเด็กสาววัย สิบสาม ปีไปยังลานประหารเก่าแล้ว ปล่อยให้นั่งนิ่งกลางพงหญ้าคุซาเนริจนกระทั่งเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากเงามืดเด็กที่รอดกลับมาได้ จะมีเงาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเงาตามตัวตลอดชีวิตส่วนเด็กที่ไม่รอด จะกลายเป็นร่างใหม่ของหญ้ารากของพืชจะงอกจากปากและตาพันรัดศพไว้ใต้ดินไม่ให้ใครพบอีกเหตุการณ์ปัจจุบันในปี สองพันสาม นักสำรวจเมืองร้างกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปยังหมู่บ้านอาโอบะที่ตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างชายคนหนึ่งชื่อว่าคาซึโตะเหยียบเข้าไปในพื้นที่ลานหญ้าโดยไม่ได้สนใจคำเตือนป้ายเก่าๆที่เขียนว่า อย่าเดินต่อเขาเล่าว่าเท้ารู้สึกเหมือนจมหายลงไปกับพื้นและเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจที่ไม่ใช่ของตัวเองกล้องของเขาหยุดทำงานทันทีหลังจากนั้นหนึ่ง งงนาทีและไม่มีใครพบเขาอีกเลยเหลือเพียงรองเท้า ข้างหนึ่ง ที่มีหญ้าสีคล้ำพันรอบจัดวางอยู่กลางลานร้างอย่างประณีตคำเตือนสุดท้ายหากคุณเดินป่าในเขตภูเขายามานาชิและพบพืชคล้ายหญ้าที่มีสีเขียวคล้ำเย็นผิดปกติเมื่อสัมผัส จงอย่าเหยียบลงไปจงอย่าพูดหรือมองเงาของคุณขณะเดินผ่านเพราะคุณอาจไม่ได้เดินออกมาด้วยเงาของตัวเองเพียงเงาเดียวอีกต่อไปกดติดตามไว้เลยเพราะเรื่องหน้าคุณอาจเคยไปมาแล้วแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น อิวาเรโซเสาต้องสาปในศาลาร้างตำนานผีญี่ปุ่นแบบเข้มข้นสยองขวัญและลึกลับในหุบเขาลึกของจังหวัดยามานาชิมีศาลาไม้โบราณหลังหนึ่งที่ไม่มีชื่อปราศจากทางเดินเข้าถึงอย่างเป็นทางการถูกซ่อนเร้นอยู่ในป่าไผ่ที่ไม่เคยปรากฏในแผนที่ใดๆคนท้องถิ่นเรียกศาลานั้นว่าคาคุเรโดะหรือศาลาลับแต่ในหมู่นักเล่าเรื่องผีจะรู้จักกันในนามว่าบ้านของอิวาเรโซ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ศาลาแต่คือเสาไม้ต้นหนึ่งในศาลานั้นเสานั้นตั้งอยู่ตรงกลางศาลามีเชือกชิเมตนวพันอยู่รอบๆด้วยมือหยาบๆราวกับจัก กักขังสิ่งบางอย่างไว้ด้านในลวดลายของไม้ถูกเผาเป็นอักขระโบราณซึ่งไม่มีใครถอดความได้ทว่าผู้เฒ่าบางคนในหมู่บ้านกล่าวว่ามันคือ คำสาปผนึกความตายที่ถูกสลักไว้โดยนักพรตต้องห้ามในยุคเอโดะเรื่องเล่าในตำนานเสาต้องสาปผู้ดูดกลืนใจมนุษย์เมื่อกว่าสามร้อยปีก่อนศาลานี้เป็นสถานที่ประหารนักโทษที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกใช้เวทต้องห้ามโดยเฉพาะนักพัฒนามว่าซาเอมงผู้ถูกกล่าวหาว่าเรียกวิญญาณจากโลกหลังความตายมาสถิตในวัตถุในคืนที่เขาถูกประหารเขาไม่ได้ร้องไห้หรือขอชีวิตแต่เพียงพูดว่าข้าไม่ตายข้าจะเป็นเสาและข้าจะเฝ้ามองพวกเจ้าทีละคนหลังจากถูกตัดหัวร่างของเขากลับไม่ยอมเน่าเปื่อยมีเพียงหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่เจ้าหน้าที่จึงตอกศพของเขาทั้งร่างลงไปในฐานเสาแล้วใช้ไม้ซากุระสับทำเป็นเสาตอกหัวใจไว้ตรงกลางจากนั้น นะจึงสลักอาคมสกัดคำสาปไว้ กลายเป็นเสาอิวาเรโซคำเตือนจากคนเฒ่า อย่าแตะเสาอย่าจ้องมันนานและอย่าไปคนเดียว เพราะคนที่เข้าไปในศาลาแล้วเผลอแตะเสานั้น จะหายไปจากโลกโดยไม่มีร่องรอยพวกเขาจะยังคงอยู่ตรงนั้นแต่ไม่มีใครมองเห็นอีกเลยเสมือนถูกดูดเข้าไปอยู่ในเสา ความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย ในทุกๆฤดูร้อนจะมีเด็กหายหนึ่งคนจากหมู่บ้านใกล้เคียงเสมอ และทุกครั้งที่มีคนหาย เชือกบนเสาจะคลายออกไปทีละเส้นว่ากันว่า ถ้าเชือกทั้งหมดหลุดจากเสาเมื่อใดซาเอมงจะไม่เฝ้ามองอีกต่อไป เขาจะลุกขึ้นเดินหักเท อหลงทางในป่าแห่งยามานาชิแล้ว พบศาลาไม้ที่ไร้ชื่อจงอย่าเดินเข้าไปเด็ดขาด และถ้าหากเธอเห็นเสาไม้ที่มีลายสลักแปลกๆอยู่ตรงกลาง ให้รีบหันหลังกลับทันทีเพราะถ้าเธอจ้องมันนานเกินไป มันจะจำใบหน้าของเธอได้และเธอจะกลายเป็นหนึ่งในเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน อีกเลยแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ยูเมโนโซโตะขอบฝันต้องห้าม ตำนานญี่ปุ่น ต้องห้ามจากเมืองที่ไม่มีในแผนที่ในจังหวัดที่ไม่มีใครระบุพิกัดได้มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่ายูเมโนโซโตะแปลตรงตัวว่า ขอบนอกของความฝัน คนท้องถิ่นเชื่อว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาแต่เป็นจุดตัดระหว่างโลกแห่งความฝันกับโลกความจริง ไม่มีใครสามารถเดินทางไปถึงยูเมโนโซโตะได้ด้วยแผนที่หรือ จี พี เอส เพราะหมู่บ้านนี้จะปรากฏเฉพาะในความฝันเท่านั้นแต่ถ้าใครฝันเห็นหมู่บ้านหลังคาโบราณเรียงตัวท่ามกลางหมอกและมีเสียงระฆังดังอยู่ไกลๆนั่นหมายความว่าขอบฝอ อันต้องห้ามได้เปิดออกมาให้เขาเข้าไปแล้วกฎของยูเมะ โนโซโตะห้ามหันหลังกลับเมื่อเดินเข้าไปในหมู่บ้านเด็ดขาด หากหันกลับไปมองทางเดิม แม้เพียงครั้งเดียวจะตื่นขึ้นมาในสภาพร่างกายที่ไม่ใช่ของตนเองห้ามถามชื่อใครในหมู่บ้านชาวบ้านจะยิ้มและตอบกลับว่าเจอกันอีกฝั่ง แล้วคนที่ถามจะไม่สามารถตื่นจากฝันนั้นได้อีกอย่าเดินเข้าไปใน เรือนหลังสุดท้ายที่สุดขอบหมู่บ้านมีเรือนหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่แต่มีไฟติดอยู่ตลอดเวลาหากเปิดประตูเข้าไปจะพบกับตัวตนที่คุณลืมไปแล้วกำลังรออยู่ต้นกำเนิดของตำนานเชื่อกันว่ายูเมโนโซโตะเกิดจากการรวมตัวของจิตวิญญาณที่ไม่ยอมหลุดพ้นจากฝันของตนเองคนที่หลับลึกจนไม่เคยตื่นคนที่หมดศรัทธาในโลกจริงและคนที่ตายระหว่างฝันในบันทึกของพระรูปหนึ่งจากยุคเอโดะเขาเคยฝันเห็นหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ต่อเนื่องถึง สี่สิบเก้า คืนและคืนสุดท้ายเขาเดินเข้าไปในเรือนหลังสุดท้ายแล้วก็ไม่ตื่นอีกเลยสัญญาณว่าใครกำลังจะถูกดึงเข้าไปเริ่มฝันถึงประตูไม้บานเก่าๆที่มีตัวอักษรว่ายูเมะความฝันฝันซ้ำๆถึงหมอกและเสียงระฆังตื่นมาพร้อมกับกลิ่นธูปหรือกลิ่นไม้เก่าติดจมูกเมื่อมองกระจก จะเห็นใครบางคนยืนอยู่ในฉากหลังที่ไม่มีอยู่ในห้องจริงคำเตือนสุดท้ายหากคุณฝันเห็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยหมอกและมีป้ายไม้เขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ขอบฝันแต่อย่าคิดจะกลับไป ให้รีบลืมตาทันทีอย่าเดินเข้าไปอย่าแม้แต่จะทักใครและอย่ามองเงาของตัวเองในฝันเด็ดขาดเพราะนั่นไม่ใช่คุณแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ตำนานญี่ปุ่นมโยอิโนโทบิระประตูที่เปิดแค่กับคนหลงทางในใจ ไมโอโนโทบิระมีประตูหนึ่งในป่าลึกของจังหวัดยามานาชิที่ไม่มีใครสามารถหาเจอได้เว้นแต่คนที่กำลังหลงทางไม่ใช่ในเส้นทางเดินแต่หลงทางในใจตัวเอง ต้นกำเนิดของตำนานเรื่องเล่านี้เป็นหนึ่งในตำนานพื้นบ้านเก่าแก่ที่ไม่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกทางการแต่แพร่กระจายผ่านคำบอกเล่าของชาวบ้านรุ่นแล้วรุ่นเล่า โดยเฉพาะในหมู่ผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาฮิมุระ ซึ่งว่ากันว่าเป็นหนึ่งในภูเขาต้องห้ามที่ผู้คนหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ยามค่ำคืนลักษณะของประตู ประตูนั้นไม่มีลักษณะถาวรบางคนเห็นว่าเป็นประตูไม้เก่าผุพังบางคนบอกว่าเป็นเสาประตูโทริอิซี่ดำสนิทตั้งอยู่กลางลำธารแห้งแต่จุดร่วมของทุกคำบอกเล่าคือ ประตูนั้นจะมองไม่เห็นเลยหากผู้ที่เดินผ่านไม่มีความสับสน หรือทุกข์ระทมอยู่ในใจคนที่มองเห็นประตูนี้มักอยู่ในช่วงที่สับสนกับชีวิตอาทิสูญเสียคนรักเสียใจในความผิดพลาดในอดีต หรือกำลังสิ้นหวังกับการมีชีวิตอยู่กฎของประตูไม่อยู่อีกประตูจะเปิดเมื่อคุณแตะมันด้วยความรู้สึกยอมแพ้เมื่อก้าวผ่านไปคุณจะไม่สามารถกลับมาได้อีกเว้นแต่คุณหายหลงจากภายในใจผู้ที่กลับออกมาได้จะจำไม่ได้ว่าพบอะไรหลังประตูแต่ดวงตาจะเปลี่ยนไปเหมือนผ่านนรกมาเรื่องเล่าของ อาจารย์เรียวชายวัยกลางคนชื่อเรียวซังเคยเป็นอาจารย์โรงเรียนมัธยมในโตเกียวแต่หลังจากลูกสาวคนเดียวเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยมีเขาเป็นคนขับเขาก็ลาออกและหายตัวไปหลายเดือนหกเดือนต่อมาเขากลับมาที่หมู่บ้านเล็กๆใกล้ภูเขาฮิมุระพร้อมกับใบหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงสงบนิ่งเยือกเย็นและเหมือนลืมทุกอย่างในอดีตมีคนถามเขาว่าไปอยู่ไหนมาเขาตอบเพียงว่าฉันหลงทางอยู่ในที่หนึ่งที่ไม่มีใครควรไปและฉันกลับมาได้เพราะพบว่าลูกสาวฉันไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นั่น ต่อมาอาจารย์เรียวกลายเป็นคนช่วยให้ผู้คนที่จิตใจใกล้พังพินาศได้ค้นหาหนทางของตัวเองก่อนจะถึงประตูนั้นสิ่งลี้ลับเบื้องหลังประตูบางคนเชื่อว่าหลังประตูคือ ดินแดนของยูเรวิญญาณหลงทางบางคนบอกว่ามันคือหลุมแห่งความเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรืออาจเป็นดินแดนที่คุณต้องเผชิญกับเวอร์ชั่นที่คุณกลัวจะเป็นที่สุดและในบางตำนานมันคือที่ที่วิญญาณของตนเองจะเดินเข้ามาเจอประตูอีกบานซึ่งจะเปิดเฉพาะกับคนที่ให้อภัยตัวเองได้สรุปมโยอิโนโทบิระไม่ใช่แค่ประตูของความลี้ลับแต่เป็นสัญลักษณ์ของจิตใจมนุษย์เมื่อเราหลงทางในจิตใจเราจะมองเห็นทางที่ไม่มีใครควรเดินแต่ถ้าเข้าไปแล้วกลับออกมาได้บางทีเราอาจกลายเป็นคนที่เข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น อย่างแท้จริงแค่กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดย ไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ตำนานญี่ปุ่นนางาเรฮานะหน้าลอยตามลำธารในหมู่บ้านห่างไกลกลางหุบเขาของจังหวัดยามานาชิมีลำธารสายหนึ่งที่ไหลคดเคี้ยวผ่านป่าไผ่และก้อนหินมอสเขียวสดชาวบ้านเรียกลำธารนี้ว่าอุซุโรคาวะซึ่งแปลว่าลำธารว่างเปล่าเพราะไม่ค่อยมีใครเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำนั้นเลยแต่มีคำเตือนหนึ่งที่ส่งต่อกันมาในหมู่ชาวบ้านรุ่นแล้วรุ่นเล่าอย่าเดินไปริมลำธารคนเดียวตอนพระอาทิตย์ตกอย่าหยุดมองเงาสะท้อนในน้ำและอย่าเอ่ยคำว่า ใครอยู่ที่นั่น มิฉะนั้น เธอจะลอยมาให้เห็น เรื่องเล่า นางาเรฮานะหน้าลอยตามลำธาร มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อฮานะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านอุซุโระเมื่อราวร้อยปีก่อนเธอสวยมาก จนหนุ่มทั้งหมู่บ้านหลงรักแต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะฮานะมีบางสิ่งแปลกประหลาด เธอไม่เคยพูดเธอแค่ยิ้มเงียบๆและไปนั่งที่ริมลำธารทุกเย็นมองน้ำไหลราวกับกำลังฟังเสียงกระซิบของมันวันหนึ่งฮานะหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบศพของเธอแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นในวันต่อมาคือใบหน้าของเธอลอยเอื่อยๆบนน้ำท่ามกลางกลีบดอกซากุระที่ร่วงหล่น ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูดอกไม้บานผู้เฒ่าคนหนึ่งกล่าว ว่าว่าว่าฮานะอาจไม่เคยเป็นมนุษย์ตั้งแต่ต้นเธออาจเป็นคมิ แห่งสายน้ำที่แฝงตัวเป็นหญิงสาวเพื่อเฝ้าดูผู้คนหลังจากนั้นใครก็ตามที่ยืนริมลำธารตอนเย็นแล้วแอบถามเบาๆว่าใครอยู่ที่นั่นจะเห็นใบหน้าหญิงสาวลอยสวนกระแสน้ำตรงเข้าหาตัวพอรีบหลบกลับไปจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนดอกซากุระชื้นน้ำและบางคนที่เผลอยื่นมือไปสัมผัสน้ำก็ไม่เคยกลับมาความเชื่อท้องถิ่นผู้คนเชื่อว่า ฮานะ จะเลือกเหยื่อที่มีจิตใจสับสนหรือหลงทางในใจหากได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากลำธารว่ามองฉันสิ ห้ามหันไปเด็ดขาดทุกปีในฤดูใบไม้ร่วงชาวบ้านจะลอยดอกไม้ลงลำธารเพื่อปลอบโยนวิญญาณฮานะ ไม่ให้ออกอาละวาด นางอาเรฮานะ จึงกลายเป็นทั้งคำเตือนและตำนานของลำธารอุซุโรหน้าหญิงสาวที่ยังคงลอยตามน้ำหาใครสักคนที่ใจหลงทางเหมือนเธอแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น โทกิโอโคเอรุคางามิกระจกข้ามเวลาตำนานญี่ปุ่น ต้องห้ามที่ไม่มีใครอยากลองมองเข้าไปในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดยามานาชิมีศาลเจ้าเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างกลางป่าที่ศาลเจ้าแห่งนั้นมีห้องหนึ่งที่ถูกปิดตายไว้ด้วยโซ่สนิมขึ้นเขียวและเหนือประตูมีแผ่นไม้ที่เขียนไว้ว่าอย่าเปิดเพื่อมองอดีตอย่ามองเพื่อเห็นอนาคตคนในพื้นที่เรียกศาลเจ้านี้ว่าศาลเจ้าคางมิหรือศาลเจ้ากระจก และในตำนานเล่าขานว่าภายในห้องนั้นมีสิ่งของต้องห้ามเพียงชิ้นเดียว กระจกโบราณที่สะท้อนกาลเวลาที่มาของกระจกข้ามเวลาในยุคเอโดะมีหญิงสาวนามว่าอาโออิเป็นมิโกะผู้ดูแลศาลเจ้าแห่งนี้ นางได้รับกระจกแห่งเวลามาจากชายลึกลับผู้เดินทางมาจากฝั่งทะเลตะวันตกกระจกนั้นมีกรอบไม้ดำที่สลักอักษรคันจิเลือนรางว่าโทกิเวลาชายผู้นั้นกล่าวกับอาโออิว่าอย่ามองนานเกินแปดลมหายใจอย่าใช้กระจกนี้ถามคำถามที่หัวใจไม่อาจรับคำตอบได้แต่ความอยากรู้ของมนุษย์ย่อมไม่มีที่สิ้นสุดอาโออิลองมองลงไปในกระจกและเธอเห็นภาพในอนาคตศาลเจ้าที่ถูกเผาชาวบ้านที่ตายเรียบ และตนเองในชุดขาวเลือดโชกยืนอยู่คนเดียวใต้เถ้าถ่านคำสาปของกระจกผู้ใดที่มองกระจกนี้จะเห็นหนึ่งในสามอย่าง อดีตของตนเองโดยเฉพาะสิ่งที่ ไม่สามารถย้อนแก้ได้อีกอนาคตของตนเอง มักเป็นภาพที่น่าหวาดกลัวและสะเทือนใจ เงาของตนเองที่ไม่ใช่ตัวเรา สิ่งมีชีวิตที่คล้ายเราแต่ไม่ใช่เราและมันจะเริ่มปรากฏในโลกจริง หลังจากนั้นชาวบ้านหลายคนในสมัยนั้น เริ่มเข้าไปมองกระจกด้วยความอยากรู้และหลายคนหายตัวไปบ้างก็กลายเป็นบ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่กลับกลายเป็นจริงในภายหลังสุดท้าย อาโออิต้องใช้ชีวิตเฝ้ากระจกจนตายและก่อนตายเธอได้เขียนคำสาปไว้บนผนังห้องด้วยเลือดตนเอง กระจกนี้ไม่สะท้อนสิ่งที่เป็นแต่มอบสิ่งที่เราไม่ควรรู้ พิธีต้องห้ามที่ไม่ควรทำว่ากันว่า หากใครพบทางเข้าศาลเจ้า และทำพิธีตามนี้จะสามารถเห็น เวลาที่ไม่ควรเห็น เข้าไปในศาลเจ้าตอนตีสามจุดเทียนแปดเล่มรอบกระจกพูดว่า โทกิโอโคเอรุคางามิ ขอให้ฉันได้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น มองกระจกโดยไม่กระพริบตาจนครบแปดลมหายใจหากทำครบ คุณจะได้เห็นหนึ่งในสามสิ่งที่กล่าวไว้แต่อย่าหวังว่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้อีก หากคุณพบศาลเจ้าคางามิจงอย่าเปิดประตูนั้น เพราะคุณอาจไม่รู้ว่าภาพในกระจกนั้นเริ่มมองกลับมาหาคุณแล้ว และครั้งนี้มันจะไม่ใช่เพียงแค่ภาพสะท้อนอีกต่อไปแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดย ไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น โกเรคุโนโอโตโกะชายผู้ให้พรที่ไม่ควรรับ ตำนานผีญี่ปุ่นเข้มข้นและหลอนลึกในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของแถบภูเขาอิชิคาวะมีศาลเจ้าเล็กๆที่ถูกเรียกว่าศาลเจ้าไร้ผู้ดูแล ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าชื้นเย็นตลอดปีชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ยกเว้นในคืนวันโกเรียคุคืนแห่งการขอพรที่จัดขึ้นเพียงปีละครั้งณคืนเดือนมืดใครที่เดินทางไปถึงศาลในคืนนั้นจะได้พบกับชายคนหนึ่งในชุดขาวสนิทใส่หมวกสุเกตสบังหน้าเขาไม่พูดไม่ขยับตัวและจะยื่นมือให้เพียงอย่างเดียว หากมีใครกล้าจับมือเขาแล้วกล่าวคำขอพร อกไปพรนั้นจะเป็นจริงอย่างน่าขนลุกภายในเจ็ดวันแต่สิ่ง ที่ไม่มีใครเล่าต่อกันหลังจากพรเป็นจริงสิ่งผิดปกติจะค่อยๆเกิดขึ้นกับผู้ขอวันที่หนึ่งเงาของผู้ขอจะเริ่มหนาขึ้นเหมือนมีคนอีกคนยืนทับเงาของเขาวันที่สามภาพสะท้อนในกระจกจะไม่ตรงกับตัวจริงเช่นยิ้มทั้งที่เจ้าตัวไม่ได้ยิ้มหรือกระพริบตาไม่พร้อมกันวันที่ห้าคนรอบตัวเริ่มลืมชื่อของเขาแม้แต่ครอบครัวก็นึกไม่ออกว่าเขาเป็นใครวันที่เจ็ดเขาจะหายไปในความเป็นจริงเหลือเพียงเงาหรือเสียงฝีเท้าที่ยังเดินอยู่ในบ้านว่ากันว่าทุกคนที่หายไปจะกลายเป็นคนต่อไป ในชุดขาวผู้ยื่นมือให้พรในศาลเจ้าร่างนั้นบันทึกต้องห้ามมีนักวิชาการญี่ปุ่นคนหนึ่งเคยลองเสี่ยงสัมภาษณ์ชายในชุดขาวด้วยตนเองเขาไม่ได้ขอพรแค่ถามว่าคุณคือใครชายในชุดขาวตอบเพียงสั้นๆด้วยเสียงแหบพร่าเหมือนหลุดจากหลุมศพว่า ข้าคือผลลัพธ์ของพรทั้งหมดหลังคืนนั้นนักวิชาการคนนั้นหายตัวไปทิ้งไว้เพียงสมุดโน้ตเล่มหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือตัวเองการได้รับสิ่งที่เกินกว่ากรรมที่ควรได้ คือการล้มเลิกสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ คำเตือน ศาลเจ้านี้ไม่อยู่ในแผนที่แต่บางคนบอกว่าหากคุณ รู้สึกว่าคุณโชคร้ายมาก พอที่จะอยากได้พรจากใครก็ได้ ทางเดินไปยังศาลจะเปิดขึ้นเองไม่ใช่ทุกพรอที่ควรถูกขอ และไม่ใช่ทุกคอนอที่ควรจับมือนั้น แค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น